พี่กบพามาดูหมอนทอง อ่าต้นนี้นะแถวนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ไป ปลูก เมื่อ ประมาณยี่สิบสามมกรา ปีหกเจ็ดอ่า ผ่านมาหนึ่งปีแล้วก็พอ ต่อไปเนี่ย ถ้าปีหกเก้านะต้นนี้จะครบสองปีพอดีเลย โอเคไหม อ่านะฮะตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงสองปีนะเพราะว่าปลูกเมื่อมกราปีหกเจ็ด มกราปีหกแปดก็หนึ่งปีแต่ถ้ามกราปีหกเก้าเนี่ยจะเป็นสองปี ตอนนี้เดือนพฤศจิกา ก็ เป็นไงฮะธันวามกราก็อีกประมาณสองเดือนนะอันนี้คือสรุปแล้วคือหนึ่งปีสิบเดือน อ่าเป็นหมอนทองนะ ต้นนี้เอามาซ่อมนะมาแทนต้นพี่กบเคยทำคลิปนะถ้าใครจำได้ว่าพี่กบถอนต้นให้ดูตอนนั้นนะครับพี่กบเคยเอา เอ่อ ต้นที่เราปลูกแล้วถอนออกมาแล้วก็พี่กบถอนต้นที่เพาะเม็ดด้วยนะให้ดูว่าต้นเพาะเม็ดรากยาวเนี่ยคือคืออยู่ตรงนี้โคกนี้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพี่กบเอาต้นนี้มาปลูกนะครับอันนี้คือ หมอนทองนะครับตอนนี้ก็หนึ่งปีสิบเดือน นะปีสิบเดือน ก็ก่อนหน้านั้นก็ เน้นเรื่องอินทรีย์นะพี่กบเน้นเรื่องอินทรีย์แล้วก็มีเคมีบ้างสิบห้า ห้า ยี่สิบบ้าง อ่าแต่ตอนนี้พี่กบหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะครับเป็นหลักเลยนะแต่ว่าแอปซ่านี่พี่กบใช้มาประมาณสองปีละตัวแอปซ่าตัวตัวสารเสริมประสิทธิภาพแบบเข้มข้นนะชนิดเข้มข้นนะแอปซ่าของ แอมเวย์ นะคือไม่ใช่ซื้อเอ่อ Lazada Shopee นะเพื่อนๆครับนะอันนั้นคือมันมีโอกาสเป็นของปลอมเออมีคนถามมาว่าทำไมแอปซ่าไปเจอใน Lazada Shopee อะไรต่างๆนะ อ่าคือของมันดีครับมันก็ย่อมมีคนหัวใส อ่าเอาไปทำกันเรียกว่าอาจจะปลอมนะครับแล้วก็ คือของดีอ่ะเขาปลอมขายได้นะครับพี่กบเองก็ไม่มั่นใจนะไม่อยากจะแนะนำให้ซื้อเอ่อในแพลตฟอร์มอื่นเราต้องซื้อผ่านผู้แนะนำผ่าน แอมเวย์ เท่านั้นนะครับแอปซ่าของดีมันก็ต้องมีคนลอกเลียนแบบอะคือมันขายง่ายอะเพราะของเขาดัง อ่าของมีชื่ออะเขาคงไม่ไปปลอมสินค้าโนเนมฮะหรือสินค้าไม่มี มาตรฐานอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่กบนะเราซื้อที่นู่นที่นี่ได้นะในแพลตในแอปอื่นๆ พี่กบไม่แนะนำให้ไปซื้อที่นั่นซื้อผ่านผู้แนะนำดีกว่า นะเพราะว่าอะไรครับเวลามีปัญหาอะไรคืนได้มันข้างขวดมันมีตัวบาร์โค้ดมีอะไรที่มาที่ไปของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะเขามีบอกหมดเลยผลิตมาจากไหนวันเดือนปีต่างๆนะฮะล็อตไหนนะออกมา จาก ช็อปไหนออเดอร์ของใครอะไรต่างๆเขารู้หมดเลยนะครับอ่าผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของ แอมเวย์ เนี่ยเราซื้อตรงกับ แอมเวย์ นะครับเราเป็นแค่สมาชิกเราก็ซื้อตรงมาใช้ แล้วก็ถ้าใครอยากทำตลาด ธุรกิจนะทำธุรกิจพี่กบก็ทำเป็นธุรกิจด้วยนะพี่กบก็สามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะกับ แอมเวย์ นะโดยมีพี่กบเป็นผู้แนะนำแบบนี้นะครับ อ่าโอเคคุยเรื่องอ่าแอปซ่าแล้วนะฮะก็คุยเรื่องพี่กบหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nutriplant ของ แอมเวย์ อ่าใช้มาก็จริงๆพี่กบก็ซื้อใช้ตั้งแต่สองปีที่แล้วล่ะนะตัวปุ๋ยทางใบของ แอมเวย์ แต่ว่าเมื่อก่อนก็ ไม่ค่อยใส่ใจในการใช้แบบ อ่า เหมือนใส่ใจมากในรายละเอียดมากนะไม่เหมือนตอนที่มารู้จักเฮียตีอ่าเฮียตีเข้ามาดูแลโดยตรงนะพี่กบก็เลยแบบ ใส่ใจมากขึ้นเพราะว่าเออเราเห็นเฮียตีไปทำแปลงอื่นแล้วประสบความสำเร็จเราก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแต่เฮียตีก็ไม่แนะนำเมื่อสองปีที่แล้วแหละนะครับที่พี่กบรู้จักแอปซ่า นะพอ ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือตอนนี้นะครับ ต้นนี้ก็หนึ่งปี หนึ่งปีสิบเดือนนะฮะพี่กบให้ดูเนาะนี่ ทุเรียนหนึ่งปีสิบเดือนนะครับอืม อ่า มีเพื่อนๆถามว่าทำไมใบเงาอะไรเงี้ยของพี่กบใบนะดูให้พี่กบนะครับ หญ้าก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดแล้วอะแต่ว่ามัน มันผ่านตรงนั้นไปรอบหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ นะครับก็ไม่ได้ฉีดอีกนะฮะก็ว่า ปีนี้เอ่อต่อไปนี้ก็คงไม่ได้ฉีดละคงคงใช้การตัดเอานะครับ นี่ฮะ เนี่ยต้นที่ ปลูกเนี่ยรุ่นนี้นะครับ หนึ่งปีสิบเดือนนะฮะ หมอนทอง นะฮะพี่กบไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง ตัวกำมะถันทองว่าจะฉีดก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็มัวแต่ เดินชมสวน ลูกค้านะหลายๆท่านที่อุดหนุนพี่กบก็พี่กบก็เข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ค่อย ได้ใส่ใจในสวนตัวเองเท่าไหร่นะครับ พี่กบให้ดูไปเรื่อยๆนะนี่ฮะรุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะครับหนึ่งปีสิบเดือนนะครับนี่ฮะดู นี่ฮะโอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลย ตอนนี้ก็หันมาใส่ปุ๋ยเคมีทางดินที่ พี่กบผสมกับแอปซ่าและซอยพลัสด้วยนะครับ เออแล้วก็ตัวซอยพลัสฉีดดินจริงๆนะในสวนของพี่กบยังไม่ฉีดนะครับแค่ ผสมกับยาฆ่า ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ฉีดนะฉีดหญ้าเท่านั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับพอให้แล้งนิดหนึ่งนะครับ เออเราก็จะฉีดซอยพลัสกับแอปซ่าอีกครั้งหนึ่งฉีดลงดินเลยนะเพื่อเติมอาหารจุลินทรีย์ เนี่ยฮะเพื่อนๆครับเนี่ยหลายคนบอกว่า อยากดูแปลงพี่กบต้นเล็กเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือหมอนทองเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะก็รุ่นนี้ไม่ได้โฉบสารนะ <laughs> เออเพราะว่าแค่ปีแปดเดือนเอ้ยแค่ปีสิบเดือนเท่านั้น อ่านี่ฮะ ก็เริ่มหันมานะใส่ปุ๋ยเคมีนะที่ว่านั่นนะครับ อ่าในในใส่ใจมากขึ้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนไม่ไม่ใช้มันต้นมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ อ่าต้นไม่โตแต่ต้นสูงนะฮะแล้วก็ สูงเพรียวนะของพี่กบนะเป็นสูงเพรียวนะต้น อ่าหมอนทองนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวพี่กบพาไปดูเนี่ยพี่กบพาไปดูต้นนี้ อันนี้คือ เอ่อสาลิกานะปลูกสองต้นเหลือต้นเดียวนะอันนี้สาลิกานะครับ เนี่ยใบจะเขียวเข้มนิดหนึ่งสาลิกาเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เพื่อนเนี่ย เนี่ยสาลิกา เป็นทุเรียนทางนู้นพังงาอะไรทางนู้นนะฮะ อ่าเนี่ยสาลิกา นะครับ แล้วก็อันนี้มูซังคิงนะมูซังคิงมีอยู่สองต้นนะ อ่ามูซังคิงก็ไปกบตอนแรกว่าจะเปลี่ยนยอดเป็นหนามดำอ่าก็เลยตัด ตัดตรงนี้ออกนะครับเนี่ยดูดิตัด ตัดตัดตัดคือคิดว่าจะเปลี่ยนยอดเป็นหนามดำทำไปทำมาไม่เปลี่ยนดีกว่านะ ก็เลี้ยงเขาเลย นะครับดูฮะเขาโต ดีมากนะครับ มูซังคิง อืม ส่วน อันนี้ก็คือหมอนทองนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะหมอนทองนะครับรุ่นหนึ่งปีสิบเดือนเนี่ย นะผมไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง นะครับมันก็อยู่ของมันได้ นะแต่ว่าถ้า อ่าลงดูรายละเอียดมันก็จะมีนะฮะเห็นไหมนะครับมีมีแมลงเหมือนกัน แต่มันกินบ้างมันไม่ถึงขนาดเสียหายเราก็ไม่ต้องไป เรียกว่ากังวลกับมัน เนี่ยอันนี้หมอนทองสูงมากเลยนะก็ เติม ปุ๋ยทางดินอ่าต่อไปก็จะเน้นเรื่องปุ๋ยทางดินควบคู่กันไปด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอ่าคือชะนี ชะนีนี้นะฮะ อ่าครบ กุมภานี้ครบสามปีนะชะนีนะฮะครบสามปี เนี่ยฮะกุมภาที่จะถึงเนี้ยจะครบสามปี ชะนีก็ต้นไม่ไม่โตมากนะฮะแต่สูงเพรียวนะครับ ก็คงต้อง อัดปุ๋ยทางดินเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่กบใช้อินทรีย์เนาะไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ แต่วันนี้เราต้องการให้ต้นแบบ คือมันต้องเร่งกระบวนการ สร้าง ความแข็งแรงให้กับต้นตั้งแต่เล็กๆเลยนะเราอย่าไป เรียกว่าโตแล้วไปเอาลูกแล้วก็ไปบำรุงตอนโตอย่างเดียวเราควรควรดูแลเขาตั้งแต่เล็กเลย ผมว่านะ อ่า อันนี้คือเป็นแนวของ อ่าทุเรียน เนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ปีในแปลงของพี่กบนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวพี่กบพาไปดู น้ำดำต่อไปนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าล็อกนี้ก็เป็นต้นที่โฉบสารนะครับเนี่ยทำสารอยู่ห้าต้นนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก็จะเป็น อ่า หมอนทองนะครับขยับไปก็จะเป็นนุ่น น้ำดำแล้วก็ เป็นนกจิบ และพวงมณีเออไม่ใช่นวลทองจันทร์นะทางนู้นนะครับ อ่าส่วนนี้ก็หมอนทองอันนี้ไม่ได้ทำสารนะครับตัวนี้หนึ่งปีสิบเดือน อ่าแล้วไปดู น้ำดำ อันนี้น้ำดำโอชีเนี่ยฮะก็สองปีสามเดือนนะครับอืมอันนี้ ก็ค่อยๆแต่ง แต่งกิ่งออกนะฮะค่อยๆ เล็มๆนะฮะเดี๋ยวเล็มๆกิ่งล่างออกนะครับ ก็น้ำดำก็โอเคอยู่นะ ของพี่กบเนี่ยมีน้ำดำประมาณสามสิบต้นนะครับโดยประมาณนะ อ่ามีพวงมณีด้วยอะไรด้วยนะครับ พี่กบเน้นพวกเบญจพรรณเป็นหลักนะครับ อ่านี่ก็น้ำดำนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็น้ำดำก็โตดีมากนะครับอ่าผมให้ดูนะ อันนี้พวงมณีก็โตดีมากเลยนะสูงสองเมตรเกือบสามเมตรทั้งนั้นเลยนะฮะตอนนี้ นะครับ นี่ฮะนี่ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ Nutriplant ของ เอ็ม วี นะครับอ่าอันนี้โดนหนอนเหมือนกันนะโดนเพลี้ยเห็นไหมเนี่ยโดนเพลี้ยนะครับ อ่าแต่ว่าใบมันเยอะนะฮะโดนบ้างไม่เป็นไรนะครับ เอ่อก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอันนี้ก็แต่งกิ่งเมื่อเช้าค่อยๆแต่ง นี่ครับ เนี่ยฮะ เอ่อน้ำดำโมชีนะ อ่าต้นประมาณสามเมตรแล้วนะครับสองปีสามเดือนเนี่ยสูงสามเมตรนะท่วมหัวนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยนะเพื่อนกันนี่ผมไม่ดู เออ เนี่ยฮะ อ่าต้นคู่อันนี้ต้นคู่นะมี มีน้ำดำแล้วก็มีกระดังงา ผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะต้นนี้เคยลงคลิปหลายครั้งนะครับ อ่าอันนี้ด้าน ซ้ายมือเนี่ยเป็นหนามดำนะฮะขวามือเนี่ยเป็นกระดังงานะครับอ่าสองต้นนี้ตอนแรกปลูกหนามดำหนามดำไม่ค่อยสวยนะมันผอมๆยังไงไม่รู้ พี่กบก็เลยแบบ เออเอากระดังงามาลงไว้ตรงนี้หน่อย นะคิดว่าจะเอาน้ำดำออกอะไรเงี้ย ที่ไหนได้ <laughs> มันแข่งกันเลยครับ นี่ฮะกระดังงาอยู่อ่าซ้ายไอ้ขวามือนะกระดังงานะครับ อ่าผิวจะขาวๆนิดนึงแต่ว่าน้ำดำผิวออกจะเทา เทาดำนะครับแต่โตแข่งพอๆกันเลย นี่ครับเพื่อน นะพอๆกันเลยนะครับ อ่าก็ลองดูอยู่ได้ก็ให้เขาอยู่ไป นะครับสองสายพันธุ์นะครับกระดังงาเพื่อนๆเคยได้ยินไหมฮะ สายพันธุ์กระดังงาเป็นสายพันธุ์ที่มาจากทาง สงขลานะครับ เอออันนี้น้ำดำโอฉีนะ นะ เนี่ยฮะ นี่ครับ <coughs> ก็ต้นโตอันนี้ก็สามเมตรแล้วสูงสามเมตรแล้ว เนี่ย ล็อกนี้น้ำดำกับพวงมณีนะฮะ มีพวงมณีก็ประมาณสิบต้นนะครับน้ำดำก็ประมาณสามสิบต้นนะ นี่ฮะอันนี้น้ำดำ ผมให้เพื่อนดูน้ำดำโตดีนะโตดีไหม ผมว่าโตดีนะสูงเห็นไหม นะครับอืมแล้วเมื่อเช้าเลยตัดยอดนะใช้กรรไกรตัดยอดคลิปยอด ทุกยอดเลยนะครับน้ำดำ ทั้งหมอนทองก็คลิปนะคลิปยอดเหมือนกัน อ่ะผมให้ดูนะ อันนี้พวงมณีนะพวงมณีต้นนี้ ไม่ค่อยโตมากแต่ว่าเริ่มละนะเขาเริ่มตั้งหลักได้แล้ว อ่าพี่กบชอบพวงมณีตรงที่มันติดแล้วไม่ค่อยงอแงนะครับ ติดแล้วติดเลยดูแลไม่ยากนะครับ อ่ะอันนี้ก็พวงมณีกับน้ำดำ อ่าน้ำดำอยู่ขวามือนะพวงมณีอยู่ซ้ายมือนะครับนี่อันนี้ก็เพาะเม็ดนะครับ ก็ปลูกไปงั้นแหละนะพี่กบก็นะปลูกไว้ไว้นะเผื่อ กลัวมันต้นมีปัญหาก็เลยไว้เผื่อเสียบยอดเสียบอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่ามันก็ อ่าไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้พวงมณีนะครับ ยังไม่ได้แต่งเลยนะตรงนี้ปล่อยชะลูดไปก่อน ส่วนขวามือก็เป็นน้ำดำโออิชินะสูงนะ อ่ะพี่กบพาไปดูต่อไป เออนะครับ อันนี้ก็น้ำดำโออิชินะฮะโอ้โหยังไม่มาแต่งเลยนะครับ เนี่ยดูกิ่งย้อยห้อยเต็มไปหมดเลยนะครับ อืม เนี่ยดูเนี่ยเพื่อน อืม อืม โอ้ เออเจ้าลายเจ้าด่างสวย นะนี่ฮะ นี่ก็สูงสามเมตรกว่าแล้วนะครับต้นโตมากอันนี้กิ่งนี่แห้งอ่ะเอาออกเลย อืมเนี่ยดู เนี่ย น้ำดำ นะฮะเดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งยังไม่ได้แต่ง นะจริงๆประกบแต่งแค่ปลายๆไว้นะครับนะค่อยๆ อืม นี่ครับตรงนี้ยังไม่ตัดหญ้า นี่อันนี้ก็น้ำดำนะครับ ดูใกล้ๆนะ นี่ฮะ โตมากนะฮะของพี่กบนะฮะนี่น้ำดำนะเดินมีทางนู้นอีกนะครับ ก็ยังไม่ได้ ตัดหญ้าเลย เนี่ยต้นเนี่ย แข็งแรงมากนะครับดู อืม ทดลองฉีดสะสมอาหารอย่างเดียวนะครับไม่ได้ฉกสารนะชุดนี้ ต้นยังเล็กอยู่เนาะ อ่า อันนี้เหมือนกันอันนี้กิ่งหักนะครับ ต้นนี้กิ่งหัก ก็ นี่ฮะ นี่ฮะหัก นี่ตรงนี้ฮะฉีกเลยแล้วก็ฉีกนะมาเห็นไหม เอ่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับประมาณสองเดือนที่แล้วนะประมาณสองเดือนนะดู มันฉีกเลยฮะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นรอยไหม นะฮะดูนี่ฮะ อ่า ก็เสียดายมากเลยเสียดายกิ่งมากเลย มันฉีกเลยเนี่ย ร่องรอย อืม แต่ต้นโตสูงเห็นไหมเพื่อนๆเรากิ่งดู ผมต้องเนี่ยตัดปลายกิ่งนะครับ นี่ก็ กิ่งนี้มันต่ำไปนะครับ ผมอาจจะต้องเอาออกนะกิ่งนี้นะครับ คงเอาคงต้องเอาออกนะครับ มันไม่เอาไว้อะมันมันต่ำไป นะอันนี้โอเคอยู่นะครับ แล้วกิ่งอื่นๆก็ ค่อยๆนะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับนั่น นั้นก็ใช่นั่นก็ใช่นะครับ น้ำดำมีประมาณสามสิบต้นนะครับ ก็ พอแล้วแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็มีหมอนทองอีกประมาณ เอ่อเกือบยี่สิบต้นนะครับ อืม หมอนทอง นอกนั้นก็เป็นเบญจพรรณอื่นนะครับ ก็ รวมๆแล้วก็ เจ็ดแปดสิบ ต้นของพี่กบนะฮะปลูกทั้งแปลงนี้นะฮะไปข้างในนู้นด้วยนะครับ ก็ อันนี้เม็ดในยายปางมาซ่อมนะฮะ อ่าก็ซ่อมได้เกือบเกือบสองปีแล้วนะครับ ก็ปีสิบเดือนเหมือนกัน อันนี้เม็ดในยายปางนะครับ นะครับ เนี่ยเม็ดในยายปราง ก็โอเคโตใบมาดีมากเลย อ่ะนี่ฮะ โอ้ อันนี้สองอันนี้ปีแปดเดือนนะครับ ปีแปดเดือน อ่ะมาดูทางนี้บ้างพี่กบพามาดูที่โฉบสารนะครับ อันนี้คือนวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์นะครับ โอ้ เนี่ย ใบตันดีมากเลย แต่ดอกน่าจะยังไม่มานะฮะพี่กบก็ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยไปก่อน อืม มาเห็นตรงนี้ก็ตอนทำคลิปอ่ะแต่จริงๆแล้วก็ เอ่อไม่ค่อยได้ <coughs> มาดูเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะนวลทองจันทร์ ใบเขียวเข้มมากเลยนะครับ อันนี้ อ่าธันวานี้ครบสามปีพอดีนะ อันนี้ก็นกหยิบนะครบปี อ่าครบสามปีธันวานี้นะครับ วันที่สิบแปดธันวา นกหยิบนะครับ อ่าโอ้โหมะละกอ นี่ครับ พี่กบหันมาใช้ผลิตภัณฑ์นิวทริแพลนของ แอมเวย์นะครับ อ่าเผื่อใครต้องการใช้นะฮะอ่าโหพอตอนแรกนึกว่ามันจะแพงนะว่าของแพงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆแต่พอมารู้วิธีการใช้แล้ว เอ่อหนึ่งลิตรของเขาเนี่ยนะครับอ่าใช้ปกติเนี่ยผสมได้ สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรเลย นะผสมน้ำได้ สามพัน ถึง สี่พัน ลิตรนะหนึ่งลิตรของเขานะครับ อ่าอย่างสี่ สิบแปด สิบแปดเนี่ยแคลเซียมโบรอนอย่างเงี้ยสามสิบ ศูนย์ ศูนย์ หรืออะไรต่างๆอัตราส่วนที่กบใช้ฮะ นะฮะอัตราส่วนที่ หนึ่งลิตรต่อน้ำประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน ลิตรแล้วแต่นะฮะ อ่าใครจะใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นี่ฮะดูดิ นี่นะครับตัวนกหยิบนะสะสมอาหารไปแล้วนะครับโฉบสารแล้ว อันนี้น้ำดำนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีนี้มันจะได้ผลไหมนะครับ อลองทำดูต้นไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าอายุเขาก็รุ่นเดียวกันนะครับ ธันวานี้ก็ครบสามปีนะครับ แล้วก็หมอนทองนี่นะฮะต้นนี้ เอ่อดูก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไร ก็ยังไม่มีเวลาได้ฉีดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะ เอาของไปให้กับ เพื่อนๆที่สั่งซื้อไว้นะครับ ฝากซื้อไว้นะก็ขอมาแล้วหลายๆท่านนะครับ เฮียตีไปเบิกมาโอ้โหนะครับตอนนี้ถือว่า เพื่อนๆหลายๆคนหันมาใช้กับพี่กบนะขอบคุณมากๆเลย ที่ไว้ใจนะที่เชื่อมั่นนะสิ่งที่พี่กบแนะนำไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะแล้วแต่นะใครจะ ชอบเลือกใช้แบบแนวไหนยังไงก็ นะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าพี่กบเองหันมาใช้กับผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ พี่กบคิดว่าเขามีงานวิจัยแล้วก็มีที่มาที่ไปข้อมูลนะครับศึกษาเองได้ทั้งหมดเลยนะครับมีเว็บไซต์ให้ ทุกอย่างเลยนะก็ ลองหันมาใช้ดูได้นะเพื่อนครับไม่ต้องเชื่อพี่กบนะครับ อ่านะไม่ต้องเชื่อเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่กบพูดไปให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอาเองนะไม่ต้อง ไม่ต้องเชื่อผมนะครับอ่าลองพิจารณาเอาตามความ อ่าเหมาะสมอ่าความพอใจของท่านนะครับ วันนี้พี่กบขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ